และสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักนะครับความแตกต่างของไฟเตือนทั้งสามสีกันไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ ไฟสีเขียวนะคะ เป็นไฟการทำงานปกติที่มาจากโรงงานไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือว่าไฟหรี่หรือว่าไฟตัดหมอกนะคะ ทุกอย่างเป็นปกติค่ะ
สำหรับสัญญาณสีเหลืองนะครับก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำมันของท่านนะครับกำลังจะหมดนะครับตัวสัญญาณเตือนนี้นะครับจะขึ้นเป็นไฟสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะครับสำหรับรถที่มีสัญญาณเตือนนี้นะครับขึ้นบ่อยๆนะครับจะทำให้ตัวปั๊มน้ำมันนะครับมีปัญหาได้และจะเกิดปัญหาใหญ่ในอนาคตได้ครับ
ค่ะสำหรับสัญลักษณ์ไฟสีส้มนะคะ แสดงว่ารถยนต์คันนั้นนะคะ ไฟเครื่องโชว์นะคะ รถไม่ปกติแนะนำให้เอารถเข้าสู่
ค่ะสำหรับสัญญาณไฟพวงมาลัยนะคะ จะต้องติดก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง แต่ถ้าสมมุติเราสตาร์ทเครื่องแล้ว สัญญาณไฟยังยังติดอยู่นะคะ ก็แสดงว่าพวงมาลัยอะค่ะ มีปัญหา
สัญลักษณ์สีแดงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์รูปคนแล้วก็มี belt คาดอยู่ตรงกลางนะคะ บอกว่าให้เรารีบคาด belt โดยด่วน แต่รถบางยี่ห้อบางรุ่น อาจจะไม่เห็นไฟโชว์ แต่จะมีเสียงสัญญาณเตือน ให้เรารีบคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วยกตัวอย่างอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมาตรวัดความร้อนนะคะ บ่งบอกถึงความร้อนผิดปกติ ภายในห้องเครื่องนะคะ รีบเข้าศูนย์ด่วน